สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกแบบง่ายนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยค่ะ เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ เราจะตัดมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่สิบสามเซนติเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ ส่วนริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สิบเซนติเมตร รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้แบบนี้เลย จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ ด้านสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ จากนั้นดึงออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆนะคะ ที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญนะคะ มาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมา ด้านบนนะคะ ลักษณะนี้ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดเข้าช่องตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย สอดนะคะ แล้วก็รีดมุมนะคะ ตรงนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาทำมุมด้านข้างนะคะ ตรงนี้ ทั้งสี่มุมค่ะ เราจะทำเส้นด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงรวมไว้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สองตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็ สอดนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับนะคะ สอด ตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงมุมให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ดึงให้กระชับแล้วได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะได้มุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ ดูมุมให้เท่ากันนะคะ เราจะได้ มุมลักษณะนี้ด้านบนนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำเอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่เส้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดใต้เส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ พับลงมานะคะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ เขาจะมาชนมุมตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พับริบบิ้นเส้นสีขาวลงมา สอดตรงนี้ค่ะ เส้นที่สามพับลงมาค่ะ สอดนะคะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็ พับลงมาแล้วก็สอดนะคะ เราก็จะได้สองเส้นคู่นะคะ ลักษณะนี้ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นจับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองนะคะ แบบนี้ คู่ที่สี่ทับคู่ที่สามนะคะ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งด้านขวามือพับริบบิ้นลงมา แบบนี้นะคะ มือซ้ายนะคะ ช่วยจับประคองหมุนนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงมุมตรงนี้นะคะ ดึงให้ตึงๆนะคะ นิดนึงค่ะ ดึงให้ตึงๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่หมุนนะคะ เพื่อนๆพับลงมาแบบนี้เลยนะคะ พับลงมาให้ได้ลักษณะนี้แล้วมุม มุมตรงนี้ก็ดึงให้ กระชับนิดนึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ พับลงมาลักษณะนี้นะคะ เราจะทำเส้นสีแดงนะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นเส้นสีแดงออกมานะคะ เราจะสอดตรงมุมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย พับนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ปล่อยริบบิ้นเส้นสีแดงออกมานะคะ เส้นสีขาวยังไม่ต้องทำนะคะ เราจะทำเส้นสีแดงนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาแล้วก็สอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้ ทำเส้นสีแดงนะคะ พับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีแดงนะคะ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็ สอดตรงมุมนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะ เส้นสีแดงนะคะ ให้กระชับนะคะ ดึงให้กลีบเท่าๆกันค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ รวบเข้าหากันค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ รวบเข้ามาชนมุมตรงนี้พอดีนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ ประมาณนี้หนึ่งรอบพอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะทำ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ออกมานะคะ แบบนี้ เส้นตรงนี้เราก็พับลงมาลักษณะนี้ค่ะ จับลักษณะนี้เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ เพื่อนๆก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ ด้านบนลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ด้านตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ใช้นิ้วชี้เรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ กดกลีบตรงนี้ไว้ค่ะ แบบนี้ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดกลีบนะคะ เส้นที่สองเพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ แล้วก็พับนะคะ แบบนี้ ทำเส้นตรงนี้ค่ะ ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลย มุมนี้เลยนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ใช้นิ้วชี้เรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็ ดึงมาแล้วก็ม้วนริบบิ้นค่ะ สอดตรงนี้เลย เพื่อนก็จัดกลีบนะคะ กดมุมตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดตรงมุมนี้เลย กดตรงนี้ลงนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ กดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันนะคะ อันไหนเราดึงแน่นไปเพื่อนๆก็สามารถดันออกมาได้นะคะ ดันแล้วก็ดึงใหม่ จัดใหม่นะคะ พอเราจัดกลีบได้เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลัง เพื่อนๆก็พลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ เพื่อนๆจะนำเหรียญมาวางแล้วสานลายขัดเลยก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สองเส้นนี้ก่อนก็ได้นะคะ เส้นสีขาวกับสีแดงนะคะ แบบนี้ สอดเก็บลักษณะนี้ค่ะ สอดแบบนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นนะคะ เราจะเหลือไว้ลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะสอด เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้ค่ะ เหลือเส้นยาวไว้นะคะ เส้นสีขาวนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ให้นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็สานลายขัดนะคะ แบบนี้นะคะ ต้องติดเทปใสนะคะ ถ้าไม่ติดเทปใสนะคะ เหรียญเขาก็จะหลุดนะคะ ให้เพื่อนๆนำเทปใสนะคะ มาติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดเทปใสนะคะ เขาก็จะไม่หลุดนะคะ เพื่อนๆดึงให้กระชับแล้วก็ติดเทปใสนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เหรียญก็จะไม่หลุดนะคะ แบบนี้ สามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ